สวัสดีครับวันนี้กับ X-Fighting วันนี้จัดการด่วนๆเลย เพิ่งขึ้น 40 ตะกี้เอง มาช่วงนี้ได้ EXP คูณ 2 ด้วยไง ก็เลยมาเร็วๆ ขึ้นเร็วดิ พอเลเวล 40 เราก็จะได้ ที่แนะนำว่าถ้าใครเลเวล 30 กว่า หรือยังไม่ได้เล่นอะไรมากมาย แล้วเปิดมาดูคลิปนี้ อยากให้เก็บเงินส่วนใหญ่ไว้ คือกดใช้บ้างก็ได้ แล้วก็พยายามแลกเงินเก็บไว้ เพราะจะได้มาใช้ในส่วนนี้ Soul Nexus อ่านวิธีเอากันได้ครับ ถึงจะอ่านวิธีกันได้ผมอธิบายเองได้อยู่ พอไอเดียหลักก็ถึงแล้ว ภาษาอังกฤษถ้าใครคิดว่ายาก ใครคิดว่าไม่ได้ก็พิมพ์ทีละคำครับ แล้วไปแปลใน Google เอา แล้วก็เรียงประโยคให้เป็นแบบไทยๆ ใส่ลูกแก้วได้4ดวงครับ ลูกแก้วจะเพิ่มความสามารถให้เรา มาลองกันเลย เริ่มต้นที่กดที่พวกนี้แหละครับ มันจะสุ่มไล่ระดับไปให้ ถ้าเสียก็เป็นอเป็นแร่เน่าเนี่ย กดขายทิ้งได้ กด 4,000 ได้ขึ้นมา 3,000 หรือจะกด Auto Sell Auto Sell ก็ได้ ถ้าสำเร็จก็จะเป็นอันนี้ stone จะอยู่ขั้นต่ำสุด เนี่ยก็กดไปเรื่อย สุ่มไปเรื่อยๆ เน่าบ้างดีบ้าง กดไปให้ครบก่อนครับ มันใช้ตังค์เยอะแล้วนะ แต่ยิ่งเยอะก็ยิ่งเก่งละ พอเริ่มมาระดับสูงขึ้นก็มีโอกาสได้อย่างอื่น ก็ยังไม่ได้ stone นี่ถือว่าต่ำสุดแล้วครับ ก็เอา auto save ไว้ก่อน จนกว่าจะได้ของครบชุด เนี่ยได้ขั้นสูงมาหน่อยละ ต่ำสุด stone สูงขึ้นมาก็คริสตัล แล้วกด auto loot ไปได้เลยครับ auto loot แล้วลูกแก้วจะไปไหน ก็กดเข้า refine ไปดู จะมาโผล่ที่หน้านี้ ขออนุญาตกดอัดล็อกก่อน เสีย diamond นะครับ แต่พอจ่ายได้อยู่แหละ วิธีการรวมของมันก็คือ มันจะรวมเข้าไปหาลูกแก้วที่ใหญ่สุด ลูกแก้วที่มีค่าสูงสุด ถ้าระดับเดียวกันก็จะดูว่าอันไหนเลเวลสูงกว่า ถ้าเลเวลเท่ากันก็อาจจะดูที่ ตัวไหนมีค่าประสบการณ์ power สูงกว่า อันนี้ถ้าเราใส่เราจะได้บวก strength 15 auto flush ก็จะขึ้นมาบอกว่า strength crystal level 1อันนี้เป็นหลัก และจะรวมอันอื่นเข้ามาหามัน นะขึ้นเป็น strength level 3บวก strength 30 ใส่ไปได้เลย อันนี้เราได้บวก strength 15แล้ว แต่เงินยังเหลือครับ 3 ล้านดองไว้ต้องนานแล้ว กดไปเลยครับ โหเน่าหมดเลย ได้มาแล้ว diamond คนละแบบกับที่ต้องเสียตังค์ซื้อนะ resistance อะไรเนี่ยแหละ ไอ้ที่ยกดาบมากันป้องกันอ่ะ อันนี้ถ้ามารวมกัน อันนี้ก็ถือว่าสูงสุดที่มีแล้ว ได้เด็กใหม่อันละ กดไปให้เต็มก่อนครับ ยิ่งเลเวลสูงก็มีโอกาสได้ของดี auto loot ไป พอได้เยอะแล้วก็มาดู จะเก็บอันไหนไว้ Resistance ก็อยากได้อยู่แล้วนะ ก็คงเอา2อันแหละ อันนี้ถ้ากด Auto Flush จะเป็นอะไรเอ่ย มันจะรวมเข้าที่ Resistance Diamond คือไม่เอา เพราะเด็กจะโดนรวมไปด้วย เด็กถือว่าขั้นสูงอยู่ ขั้นสูงกว่านี้รู้สึกว่าต้องเอาอย่างอื่นไปแลก ก็ล็อกไว้ก่อน พออันไหนที่ล็อกก็จะไม่เข้าอยู่กับการรวมกับอันไหนเลย เอาวางไว้นี่ก็ได้ดู พอ auto flush จะดูไปหมดที่ตัวนี้ ส่วนตัวที่ล็อกก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ เก็บไปใส่ได้เลย มาหากันอีกรอบ กดหาไปเรื่อยๆเลยครับ สนุกผมอะกดจนเงินหมด ก็ถึงว่าผมเลเวล35กว่าเนี่ย เจอพวกเลเวล40สู้ยังไงก็สู้ไม่ได้ ก็คงเพราะไอ้ลูกแก้วนี่แหละ กดครบ อันนี้ใส่กับอันนี้บ้าง พยายามใส่ diamond ให้ครบก่อนแหละ ส่วนสูงกว่าอันนี้สูงกว่า diamond ก็น่าจะเป็น นี่ครับ สปิริต แล้วก็ soul สูงสุด วิธีจะได้ของพวกนี้ก็คือเอา shard มาแลก ไม่รู้ว่ากดได้เองหรือเปล่านะ หมายถึงไอ้สปิริตกับ soul แต่ shard นี้ก็ต้องกดสุ่มให้ได้ shard อันแรกสปิริตได้อันหนึ่ง เลือกสายได้ด้วย แต่ดูข้อมูลไม่ได้เว้ย ID หลักผมก็ได้ shard อยู่นะ ได้จากการสุ่มนี่แหละ สุ่มไปเรื่อยๆ พอยิ่งขั้นสูงๆมันก็จะยิ่ง มีลุ้นเปอร์เซ็นต์ออกสูงมา เคยไปถึงสูงๆอยู่นะ โอกาสได้ก็เยอะอยู่แหละ ใคร เพิ่งเล่นเพิ่งเข้ามาดูเลเวลไม่สูงก็ยังทันนะ ดองเงินไว้ แลกเงินไว้ ที่เขาว่าให้เก็บเงินไว้เยอะๆก็ประมาณนี้แหละ ว่า ครบแผงนั้นก็ต้องรีบมา บวกเด็ก60นะ โอ้โห เด็กบวกตีเร็วกับ หลบเร็วด้วยใช่ไหม ฝัดเข้าไป ทำนี้ก็ได้โยกไปโยกมา ได้ไหมแล้ว defense ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะ แต่ก็คงจะเก็บไว้ก่อนแหละ กดกระจนกันหมดแล้วครับ ลงเข้าไป ลูกแก้วมันจะใส่ประเภทเดียวกันซ้ำไม่ได้นะ หมายความว่า strength ก็คือใส่ strength ได้อันเดียว เราก็ต้องเลือก strength ระดับสูงมาใส่ สูงสุดที่มีมาใส่ เดี๋ยวลองวางให้ดู Speed Stamina Breaker โอ้ยไม่ออกให้เห็นเลย โอเคถือว่ารู้แล้วกันนะ อย่าง strength เนี่ย ใช้ด้วยกันไม่ได้ คือมี strength อยู่แล้ว ก็มีได้แค่ strength นะอันเดียว ห้ามเอา strength ระดับอื่นหรือเหมือนกันมาใส่เด็ดขาด เพราะจะใส่ไม่ได้ แค่นั้นแหละ ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกลูกแก้วระดับสูงไว้ ปัดเข้าไป นะกดเล่นกันอีกรอบ พยายามจะกดให้ออกชาร์จ คือพอมาถึงขั้นนี้แล้ว ลงไปตบเด็กได้เลย คือเราขี้โกงเลยนะระดับมันสูงขึ้นมา ข้ามขั้นเลย ใส่ดีเฟนด้วยก็ได้ BlueStacks ผมที่แรกก็ใช้เวอร์ชันเก่านะ เพราะตั้งแต่แรกๆมันจะมีช่วงที่ Cookie Run มัน เข้าไม่ได้ ก็เขาบอกให้โหลดเวอร์ชันเก่ามาถึงจะเข้าได้ ก็เลยโหลดมาใช้ ตอนนี้พอใช้เวอร์ชันเก่า ก็เดินเข้า X-Fighting ไม่ได้ ก็เลยลบลงใหม่เลย สุดท้ายก็ใช้เวอร์ชันใหม่อยู่แล้ว เพราะ Cookie Run ยังไงก็ไม่ให้เล่น on แท็บเล็ตอย่างเดียวแล้วเนี่ย เอาเด็กก่อนแล้วกันไหม เนี่ยเลเวลก็สูงเรื่อยๆยิ่งเลเวลสูงก็บวก stat เยอะขึ้น โชว์ก็หน่อยไว้แหมเปิดที สำหรับคนขอ ID Line โอ้ได้ฮิตแล้ว ก็คงไม่บอกตรงๆฮะเปิดในคลิปดูเอาไม่ได้ปิดบังอะไร แต่ก็คงจะไม่แอดอะไรด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ แอดคน แอดอะไรน้อยลงเยอะแล้วล่ะ ส่วนใหญ่ทำตัวเป็น ผู้เล่นปกติแล้ว คือมีคนมา add อยู่นะ ทั้ง add มาแล้วก็ รายชื่อให้เลือก ก็ไม่ค่อย add เพิ่มแล้วล่ะ พอเยอะแล้วล่ะ ใครอยากจะ add มาเป็นเพื่อนก็ ส่งข้อความมาผมก็ไม่อ่านอีก ก็เลยขอโทษด้วย ถึง add มาผมก็ช่วยอะไรไม่ได้อีกเอามาถึงขั้นนี้ละ กดเลยนะ ปุ๊บ ดูได้สปิริตเว้ย เฮ้ย เฮ้ย สปิริตมี drop ด้วยเหรอ เฮ้ย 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 แล้ววันไหนบวก40แล้ว เออ มี drop ด้วยเว้ย ดีดีดี ทีแรกคิดว่าต้องเอาฉาดไปแลกล้วนๆสิ เราก็กันครับ ถอยออกมาเลยสเต็กกาก อันนี้ก็เอามาดูเลยเลสเทนแนน อย่างเงี้ย จะใส่ด้วยกันไม่ได้ ใส่ซ้ำกันไม่ได้ งั้นเอามาดูซะ เด็กไปใส่ ฮิตไปใส่ ที่เหลือรวมกับสปิริตใหม่ โอเค บวกเลสเทนแนน101โอเคไหม โอ้โห กดต่อ มาอีกแล้ว บวกได้แค่ไดมอนด์ ส่วนคุกกี้รัน ก็พยายามเดี๋ยวจะ รีวิวขนมชั้นอยู่นะ ที่เปิดได้คราวที่แล้ว ตีบวก9แล้ว รอบนี้ดวงดีมาก ใช้ไปไม่ถึง2ล้าน บวก9ตีไป4ชิ้น แต่ไม่ทันได้อัดไว้ให้ กูอารมณ์เสีย โอเค คงเป็นกันแล้วล่ะนะ จบคลิปแล้วครับ แต่ผมนั่งสุ่มเล่นต่อ เปิดสเตทให้ดูก่อน ก็ได้แค่นี้นะ ไม่ได้ใส่ของใหม่เพิ่มเลย ใส่ลูกแก้วเพิ่มไป แต่ก็เก่งพอกวาด F4 คนเดียวได้แล้วแหละบางตานะ ส่วนสัตว์เลี้ยง ถ้าไม่รีบก็ไม่ต้องรีบตีบวกมัน พอตีบวกแล้ว Energy มันจะขยาย คือเอา3 skill หลักที่อยากได้ไปก่อน อยากได้ถูกใจแล้วค่อยเปิด skill ที่4มาสุ่มกันเพิ่ม พอไม่งั้นคือต้องแดก Energy 600 ถึงจะกด train ได้ทีหนึ่ง รอเบื่อ เดี๋ยวเปิดอันนี้อื่นให้ดูด้วย ID หลักไม่รู้ถูกถีบออกจากกิล หรือว่ากิลมันล้มเอง แต่ ID รองกิลเขาเลเวล2แล้ว ก็จะมีส่วนนี้มาให้ Magic Array กดจอยได้ ถ้าครบ7คนก็จะได้อะไรนี่แหละ ค่า Reputation มาเนี่ย จอยอยู่ ยืนไล่อยู่ เหมือนในนารูโตะนะ ที่ดูสัตว์หางกันนะ โอเคแล้วครับ วันนี้หมดแค่นี้แล้ว ส่วนลุยด่านอะไรก็รอสักพัก ได้เลเวล40แล้วล่ะ พร้อมลุยแล้ว